ที่นี่ KKU
ในช่วงที่นี่ KKU วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปดูกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ฮอตฮิตในหมู่นักศึกษาแน่นอนครับ นั่นก็คือการทำละครเวทีประเพณีนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ไม่ยอมน้อยหน้ามหาวิทยาลัยอื่นครับผุดละครเวทีคุณภาพมากมาย ให้ผู้สนใจได้เสพศิลปะแขนงนี้อย่างเต็มที่ครับ ส่วนในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของละครเวทีสะท้อนสังคม จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นละครเวทีที่ได้รับเสียงตอบรับมากในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ โดยมีการจัดแสดงขึ้นเมื่อวันที่ 14-17 มกราคม 2553 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองครับ
ส่วนใหญ่ของละครคณะมนุษย์หันษานะครับตั้งแต่วิสกี้จับมาก็คือจะเป็นละครแนวสะท้อนสังคมเพราะว่าของเราจะเป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็จะเน้นเกี่ยวกับตัวมนุษย์แล้วก็สังคมที่เราอยู่นะครับก็คือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นใน บ้านเมืองเราหรือ ที่เป็นประเด็นมานานแล้วนะครับที่มันยังมีอะไรข้องใจอยู่อะไรเงี้ยก็อยากจะหยิบยกมาในเรื่องที่คนบางทีอาจจะเห็นชัดหรือบางทีอาจจะลืมเรื่องเหล่านั้นไปอะไรเงี้ย
เรานำเสนอในมุมมองบางมุมที่คนเราอาจจะมองข้ามไปศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ทุกคนมีเท่าเทียมกันไม่ว่า คุณจะอยู่คุณจะเป็นใครคุณจะเป็นคนรวยหรือคนจนทุกคนมีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมดนะครับก็อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะว่า อย่างน้อยถ้าปีนี้ถ้าคนดูใช่ไหมครับดูแล้วเกิดความซาบซึ้งและเกิดความตระหนักขึ้นมา ก็จะเห็นได้ว่า สังคมของเรานะครับ ในหลายๆสังคมก็ถ้าจับมือกันช่วยเหลือกันเนี่ยมันก็จะน่าอยู่ขึ้นไม่ใช่มัวแต่เหยียบย่ำกันแย่งชิงกันทำให้โลกสังคมมันไม่น่าอยู่ครับ
ใช่ว่าฉันไม่รักไม่ห่วงปล่อยเธอควงคู่ใครแต่มันทนไม่ไหว บ่อยๆใคร
ละครเวทีของน้องๆคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในปีนี้ โดยใช้คำจำกัดความสั้นๆที่ว่าโลกใจร้ายเห็นแต่กายไม่เห็นใจ แม้ฟังแค่นี้ก็พอจะเดาได้นะครับว่าละครเรื่องนี้จะเศร้าเคล้าน้ำตาขนาดไหนครับ
ใจดำ พวกคุณเป็นคนใจดำ ฉันจะปลงและไม่สน
ให้ความเข้าใจนะครับบุคคลอีกประเภทหนึ่งจริงๆถ้ากี้อยากจะทำกี้ก็อยากจะทำ ทุกอย่างทุกเรื่องทุกประเด็นเลยที่ว่าบางทีเรามองมุมเดียวอย่างเช่นคนที่แต่งตัวยั่วยวนโป๊อะไรก็ต้องเป็นคนเลวทรามต่ำช้า ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเรามองในมุมกลับกันบางทีหลังจากที่เขากลับจากกองถ่ายแล้ว ชีวิตเขาอาจจะไม่ได้มีความสุข เขาอาจจะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกหรือ ถูกเป็นเหยื่อของสังคม เป็นเหยื่อของอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่เรามองเขาว่าเขาแกร่งว่าเขา น่าเกลียดน่าชังจังเลยไม่น่าที่จะให้ความรักแต่เมื่อศึกษาดูดีๆแล้วนะครับ หลายคนเขาก็เป็นคนดีมากๆ เขาโชว์เรือนร่าง แต่เขาไม่ได้ขายเรือนร่างนะครับ โชว์ก็คือทำในสิ่งที่เป็นเรียกว่าศิลปะ ครับแล้วก็อย่างน้อยก็คืออยากจะให้รู้ว่าความรักความเห็นใจก็คือทุกคนในสังคมเขาก็ต้องการเท่าเทียมกันทั้งนั้นนะครับ เพราะอย่างน้อยเขาก็หากินด้วยการที่ เปลื้องเสื้อผ้าตัวเองไม่ได้ไปเปลื้องเสื้อผ้าคนอื่น แล้วก็ไม่ได้โกงชาติบ้านเมืองกินอย่างเช่นคนอื่นๆนะครับ
จะไปนอนไหนฉันจะปลง และไม่สน
บทละครที่ถูกสร้างขึ้นจากรุ่นพี่ ถูกรังสรรค์ให้เป็นภาพที่สวยงามที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าผู้ชมนับร้อยนี้ ได้ผ่านการฝึกซ้อมกันมาหลายเดือนครับ ซึ่งก็ผ่านคำว่าถูกและผิดมากมาย จนลงตัวและสามารถแสดงให้ผู้ชมชมได้จริง ซึ่งแน่นอนความบันเทิงที่เกิดขึ้น ถูกสอดแทรกไปด้วยสาระสะท้อนความเป็นจริงของสังคม ที่หลายคนมองข้ามไป ซึ่งมันคือเสน่ห์ของละครเวทีของนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่หลายคนกล่าวขานครับ
ว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยแกได้ไปเยี่ยมนางหวานหน่อยไหม
แกนะแก ดึงน้องฉันเข้าวงการบันเทิง ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าอีการเป็นดาวยั่วเนี่ยมันจะดี
ชื่อนำพลโชคสิรินะครับ เรียนอยู่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 3 ในเรื่องดาวยั่วรับบทเป็นวิไลพร
ค่ะ ชื่อแก้วการทองอุไรค่ะ มนุษย์ภาษาอังกฤษปี3ปี4ค่ะ ในเรื่องดาวยั่วรับบทเป็นฝันหวานวิมานดาวค่ะ
ค่ะปานสุพรศิลปะภาษาญี่ปุ่นปี2ค่ะในเรื่องรับบทเป็นข่มขวัญค่ะเป็นพี่สาวฝันหวานค่ะ
เรื่องดาวยั่วเป็นละครหนึ่งที่สะท้อนปัญหาสังคมในปัจจุบันว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็คือมีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ถึงจะเป็นดาวยั่วแต่เขาก็รักลูก เขาไม่อยากทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบว่าเผยมาว่าถึงจะเป็นดาวยั่วก็ไม่ใช่ว่าจะถ่ายหนูหรือว่าทำในแนวที่เสื่อมเสียแก่สังคม แต่ท้ายที่สุดแล้วคือดาวยั่วยังบอกว่าเขายังมีความเป็นแม่ และสิ่งที่เขาทำให้กับลูกก็คือว่าเขารักลูกของเขามาก
ให้เกียรติผู้หญิงนิดนึงอย่ามองแค่ภาพลักษณ์ภายนอกของเขาให้ดูว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะเพราะว่า เนาะอย่างสโลแกนโลกใจร้ายเห็นแต่ไกลไม่เห็นใจ ศึกษาเขานิดนึงก่อนที่จะตัดสินว่าเขาเป็นคนยังไง
ค่ะก็อยากให้มองคนทุกคนนะคะให้ลึกถึงข้างในอะค่ะในเรื่องนี้เพราะว่าการมองคนที่ภายนอกแค่สูงหรือต่ำหรือแค่เขาทำอาชีพอะไรหรือแค่พื้นเพที่เขามาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า เขาจะเป็นอย่างถ้าเขาพื้นเพมาต่ำไม่ได้แปลว่านิสัยเขาจะต่ำเหมือนกับที่ที่เขามาเขาอาจจะมีความเป็นมนุษย์สูงกว่าคนที่เป็นคนที่มาจากที่สูงก็ได้ค่ะ
มันดีกว่าไม่ อยากให้ใคร
โลกใจร้ายเห็นแต่กายไม่เห็นใจ ละครเวทีสะท้อนชีวิตของสาวใหญ่ อดีตดารานางแบบเซ็กซี่ผู้ชื่อดังในอดีต ที่ถ้าหากจะเปรียบเป็นดวงดาว เธอก็คือดวงดาวที่เจิดจรัสมากกว่าดวงอื่นๆ แต่กาลเวลาไม่เคยหยุดเดิน อายุที่สูงขึ้นทำให้เธอต้องกลายเป็นเพียงแค่ปุถุชนธรรมดา ที่ต้องเผชิญกับความจริงของชีวิต ที่มีความรักโลภโกรธหลง ที่วนเวียนอยู่ข้างๆตัวเธอ เธอจะจัดการกับมันอย่างไร เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ มันมากกว่าคำว่าละครน้ำเน่า
โลกแห่งฝันร้าย มันทำเราเจ็บปวดมามากแล้ว แม่ไม่มีแรงจะต่อสู้กับมัน ลงนะ ฝันหวาน นอนก่อนฟังแม่จะนอน แม่ไม่ทิ้งฟางนะ เรามีกันสองแม่ลูก แม่ไม่ทิ้งฟางนะลูก แม่ไม่ทิ้ง แม่รักฟางนะลูก แม่ไม่รักฟาง รักสิลูก ลงแล้วนอนนะ เราสองคนจะได้นอนหลับ ฝันหวาน แม่ทิ้งฟาง
เสียงปรบมือที่ดังกึกก้องทั่วโรงละคร หลังจากที่ไฟบนเวทีเฟดลง เหลือแต่เพียงรอยน้ำตาและรอยยิ้มของผู้ชมที่มอบให้กับทีมงาน ทั้งผู้กำกับและนักแสดง ให้สมกับการทุ่มเทแรงกายแรงใจ สรรสร้างสิ่งดีๆ ถ่ายทอดสู่สังคมในศาสตร์ชั้นสูง ที่เรียกกันว่าละครเวที แม้ว่าละครเวทีนางยั่วของนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะจบลงไปแล้วแต่สิ่งที่ยังคงอยู่นั้นก็คือความประทับใจที่จะเล่าขานไปสู่รุ่นน้อง เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของรุ่นพี่ ถ่ายทอดสิ่งดีๆ สะท้อนความเป็นจริงของสังคมในปีต่อๆไป
จะตามดูทุกงานสักวัน
สำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะชมละครเวทีของน้องๆ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แม้ว่าปีนี้จะพลาดไปต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับ เพราะละครเวทีของน้องๆจะจัดขึ้นปีละ1ครั้งเท่านั้นส่วนจะเป็นช่วงเวลาไหนต้องคอยติดตามข่าวคราวกันให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงที่นี่ KKU ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
แต่อย่ามายุ่งกับฉัน
ละครของเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมสะท้อนสังคมเพราะว่า เราอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับเราก็จะเน้นที่ตรงมนุษย์กับสังคมให้มากที่สุดเหมือนกับว่าเรานำเอา ชีวิตของคนในสังคมมาถ่ายทอดให้กับคนดู คนดูอาจจะไม่รู้ว่าตรงในสังคมเรายังมีอะไรบ้างในมีมุมไหนบ้างที่ยังไม่รู้อย่างเงี้ยครับก็อยากจะฝากไว้ว่าปีหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ
ที่นี่ KKU